รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับ ขีดค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิก Workflow ค่ะ
ถ้าหนูไม่ได้กินวันนี้พี่ก็หนูกินได้
คลิกลงรายวัน Voucher ค่ะ กดโอเคค่ะ เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์
ต้องลงมาอยู่แน่นอน
นะคะ
พี่ฟ้าใสเธอแขนหัวหมาไม่แขนหัวไหวไม่ใช่แขนที่บ้านเลย
สองห้าหกศูนย์ นะคะ
บอกแล้วเนี่ยเขาเป็นคนดี
สองห้าหกศูนย์
บอก
ค่ะ
โดนคน
ตรงท้ายนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น C ค่ะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ นะคะ กดโอเคค่ะ
พี่เมา
เลือกปิดมัน เลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ กรณี periodic ค่ะ
เคแค่นี้แหละ
ลงมาที่รายละเอียดนะคะ
ต้องกินก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอ
ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือ
เออร้อยห้าสิบไม่รู้เรื่อง
เขาจะรันยอดมาแล้วก็ขึ้นรายการแบบนี้นะคะ เราทำการกด เอฟ สิบ เลยค่ะ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกรายการต่อนะคะ กดออกค่ะ